สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คน พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันมื้อนี้สาวบ้านนาพามาทำบุญเด้อค่ะ มื้อนี้สาวบ้านนาได้ไถ่ชีวิตปลาสิบสองตัวเนาะค่ะเนาะอยู่ตลาดสด ไถ่ชีวิตเขาอยู่หน้าเขียงเลยจ้า เอามาปล่อยอยู่วัดหงส์วัดบ้านศรีสะแรดเนาะค่ะเนาะอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ใดอยากมาขอพรสามารถเดินทางมาได้ที่ อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้าเนี่ยค่ะวัดหงส์ติดหนึ่งในสิบเป็นวัดที่สวยและวัดที่มีชื่อเสียงเหมือนกันค่ะในประเทศไทยเนาะผู้ใดอยากเดินทางมาขอพรสามารถเดินทางมาได้จ้า ข้าไปสาบานาจะพาไปปล่อยปลาแล้วค่ะปล่อยปลาแล้วก็จะให้อาหารปลาน้ำจ้า ก็ขอให้บุญที่สาบานาเฮ็ดมื้อนี้ให้หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องจ้า เป็นเอ่อหม่องสถานที่ที่เพิ่นให้ปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลาน้ำจ้า ปล่อยปลาเสร็จแล้วสาบานาจะพามาให้อาหารปลาพร้อมจ้า แล้วก็สิพาขึ้นไปขอพรองค์พระเจ้าใหญ่ เด้อเด้อค่ะเนาะคลิปนี้ได้บุญเต็มๆจ้า เนี่ยค่ะ อธิษฐานจิตปล่อยพร้อมกันจ้า สาบานาเกิดวันพุธกลางคืนก็เลยซื้อปลามาสิบสองตัว มาปล่อย แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะอนุโมทนาสาธุเอาเด้อค่ะให้ได้บุญน้ำกันสู่ขู่สู่คน นะคะเขาได้น้ำในตื้นน้ำไหมเขาก็จะ สดชื่นจ้ะ เอาค่ะเดี๋ยวสาวบนาจะพาไป ให้อาหารปลาต่อเด้อค่ะ ปลาหลายหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เดินทางมาที่ วัดหงส์บ้านศรีสะแรดอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ มาทำบุญเนาะค่ะเนาะปล่อยปลา แล้วก็ให้อาหารปลาพี่นะปลามีตัวโตใหญ่ๆจ้ะ ก็ให้พี่น้องมาทำบุญเด้อค่ะนำกัน อนุโมทนาบุญเอาจ้า สะออนปลาหลายพี่น้องเทไปทงใดกะบ่เหลือค่ะพริบตาเดียว เพราะว่าปลาหลายจ้า หลังจากปล่อยปลาแล้วให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวสาบนาจะเข้าพาเขาไปกราบองค์พระเจ้าใหญ่ เด้อค่ะคนก็จะหลายในจักหน่อย เนี่ยค่ะ นตั้งนะโมสามจบ บอกชื่อเสียงเรียงนามบ้านเลขที่วันเดือนปีเกิด ตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์พระเจ้าใหญ่เลยจ้า เพิ่นศักดิ์สิทธิ์คักเด้จ้า มีคนมากราบมาไหว้หลายแล้วกะ คนใดที่ อยากเลิกเหล้าก็มาเลิกอยู่นี่แหละจ้า อยากบนบานศาลกล่าวบ่ว่าลูกจะเรียนติดหยังก็อยู่นี่แหละจ้าถ้าสำเร็จแล้วก็มีไข่เนาะค่ะเพิ่นจะมักบนไข่แล้วก็หนังกลางแปลงจ้ะ ระลึกจิตถึงองค์พระเจ้าใหญ่ได้เลยจ้า คลิปนี้ได้บุญเต็มๆพี่น้องจ้า
หันหน้ามาพี่ เดี๋ยวมันสิทายไปพูด
อธิษฐานจิตเอาค่ะ ต่อไปเดี๋ยวสาบนาจะพาไปขอสู่ขอลาภกับแม่ตะเคียนเด้อค่ะ เพราะวัดพระเจ้าใหญ่ มีแม่ตะเคียนอยู่ สิพาไปจับปิงปองแล้วก็พาไปจุดธูป ขอตัวเลข กะทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเด้อค่ะ สาบนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน เป็นแค่แนวทางจ้า ถ้าขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวสาบนาจะพาไป ตามนี้จ้ะ ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อเสียงเรียงนามเจ้าของเด้อค่ะ วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่น้ำจ้า ต่อไปจะพามากราบแม่ตะเคียนอยู่นี่เนาะจ้ะแม่ตะเคียนมีสองนางเนาะค่ะ เบิ่งจากสุดเลยจ้ะ ชุดกะหลายหลาย คิดว่าเพิ่นให้เลขแม่นคักพี่น้องแล้วก็มี ของเงินของทองให้พร้อมให้จกอ่า ปิงปองเนาะค่ะเนาะแล้วก็จุดธูปขอเดี๋ยวสาบนาจะล้วงให้ปิงปองแล้วก็จุดธูปขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ลองไปพิจารณาจอบซ้อมเด้อค่ะ ย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางจ้า เบิ่งโลดค่ะ ชุดหลายหลาย คิดว่าคนมีโชคมีหมานำเพิ่นค่ะ เอาค่ะ สาบนาจุดธูปขอแล้วจะจับลูกปิงปองเด้อค่ะบัดนี้ จะจับทีเดียวสามตัวเลยจ้า ก็รอเบิ่งว่าสิได้เลขตัวใด ออกมาแล้วจ้า ได้เลขห้าห้าสี่พี่น้อง ห้าห้าสี่จ้า สำหรับตัวเลขปิงปอง มักกะจัดจ้าขัดกะเลื่อนผ่านเด้อมื้อนี้ได้มาเฮ็ดบุญแล้วก็มาขอสุขขอมันให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นำจ้า จากเลขปิงปองสิพาไปเบิ่งเลขธูปที่สาบนาจุดไว้เด้อค่ะ นี่เป็นเลขธูปจ้า ของสาบนาจะอยู่เบื้องหน้าเด้อค่ะทั้งหลังนั้นเขาเจ้าจุดไว้ก่อนจ้า สี่เก้าสาม สี่เก้าสาม อย่าลืมเด้อค่ะเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันซื้อสี่หกสามกันไว้น้ำจ้า ตัวกันคือสี่หกสามเด้อค่ะ มักเลขธูปจัดเลขธูปมักเลขปิงปองจัดเลขปิงปองจ้า สาบนาหยิบยกมาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ้า ใส่วิจารณญาณในการรับชมจ้า มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นน้ำจ้า รู้สึกว่าบอดใหญ่เพิ่นปิดกันหนักพี่น้องเฮ็ดหยังติงคิงบ่ได้จ้า พูดหยังบางคนก็ว่าบ่เห็น เอฟ ซี ก็ พยายามเนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จ้ะจะได้เห็นคลิปสาบนาค่ะหลายผู้หลายคนก็ทักทางไลน์มาว่าบ่เห็นสาบนาลงทุกมื้อเด้อจ้าลงคลิปทุกวัน เอาจ้ะจากที่ขอตัวเลขแล้วขอพรแล้วสาวบ้านนาก็จะพากลับแล้วเด้อพี่น้องจ้า ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน อนุโมทนาบุญเอาน้ำกัน ค่ะเพราะว่ามื้อนี้ได้มาทำบุญอย่างคักเลยจ้ะ ทั้งขอพรองค์พระเจ้าใหญ่ปล่อยปลาให้อาหารปลาจ้ะ ให้บุญกุศลที่สาวบ้านนาเฮ็ดนี่ถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนให้เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้สู้ให้มาน้ำกันจ้ะคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องจ้าขอให้พี่น้องแฟนช่องสุขูสุคนเฮงปังดังรวยสู่ขู่สุคนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะสวัสดีค่ะ
ถามณิโชติ ระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง อาลังยัญจะโขดักอินาลินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ทีฆารตังมิทายัสสาทนโสอุปกปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะภูจาจักตาอุลาลา ภาลัญจะวิโกนมนุปดินนังตุมเหปุญญังปสุตังอนัปกันเตภวะตุสาปมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุ